ข่าวด่วนครับทุกคน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เจ้าแม่ตะกร้าแตกอีกแล้วครับ ล่าสุดวันนี้ทำเอาพี่เชียร์ ฑิฆัมพรนะครับ อึ้งกันไปตามๆกันครับ แล้วก็ทีมงานครับเรียกได้ว่าวันนี้นะครับ โอ้โห คนเคาะหัวใจให้ราวๆแปดล้านดวงครับ แล้ววันนี้ติดดาวรุ่งด้วยนะครับทุกคน แต่วันนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสไม่ได้เข้าไปดูว่า อันดับที่เท่าไหร่นะครับ แต่วันนี้ถือได้ว่าตะกร้าแตกมากๆ แล้วก็แฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยกดซื้อตะกร้าแบบโอ้โหไม่บรรยะบรรยังเลยครับนะโอ้โหดีใจแทนน้องมากๆ แล้วก็วันนี้คนดูหลักหมื่นนะครับสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ต้องบอกว่าการไลฟ์สดบน TikTok เนี่ยครับทุกคน การที่จะดูหลักพันเนี่ย ยากแล้วนะครับ แต่ว่าน้องเนี่ยโอ้โหสามารถดึงคนดูให้ถึงหลักหมื่น แล้วคนเคาะหัวใจได้ถึงเจ็ดล้านเนี่ยครับทุกคน ไม่ใช่ธรรมดาแล้วนะครับทุกคนเนาะกระแสของน้องคือ fever จริงๆ แล้วก็วันนี้อุ้มอิมก็จะได้เห็นนะครับ ข้อความที่คนเข้าไปกดในตะกร้าเนี่ยคือแบบ เยอะมากๆทำเอาพี่เชียร์ ฑิฆัมพรนะครับ อึ้งในกระแสไปเลยนะครับ วันนี้พี่เชียร์ก็ได้ชื่นชมน้องด้วยเนาะชื่นชมน้องแล้วก็ มีความรู้สึกว่าพี่เชียร์เอ็นดูแล้วก็รักน้องไปแล้วนะตอนนี้ และคิดว่ามีโอกาสได้ร่วมงานกันอีกแน่นอนสำหรับพี่เชียร์ ฑิฆัมพรแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นะครับ คิดว่าเขามีโอกาสแบบ ร่วมกันแน่นอนที่จะแบบว่ามา featuring กันอีกนะครับทุกคนเนาะอยากให้พี่เชียร์เนี่ย ไปดูน้องนะครับ ไปดูน้องอยู่ด้านหน้าเวทีเนาะ อยากให้พี่เชียร์ไปดู แล้วก็อยากให้พี่เชียร์เนี่ยติดตามน้อง และคิดว่าพี่เชียร์น่าจะรู้ story หรือว่ารู้เรื่องราวความสามารถของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วแหละ เพราะว่าบุคลากรในชาเม่เนี่ยคิดว่าเป็น เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไม่งั้นเนาะไม่ดึง นะครับพี่เชียร์เนี่ยไม่ไม่ดึงอ่ะน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยไปร่วมงานแน่นอนนะครับอุ้มอิมคิดว่าอย่างนั้นแล้วก็ต้องบอกได้ว่าโอ้โหวันนี้ตะกร้าแตกมากๆประสบความสำเร็จอีกแล้ว นะครับยินดีด้วยตะกร้าแตกล้านแตกกันเลยทีเดียววันนี้นะครับคิดว่าล้านเนี่ยไม่อยู่เลยคิดว่าล้านเนี่ยแน่นอนแหละครับทุกคน นะครับ ต้องบอกได้ว่าปังของจริงนะสำหรับอุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนเนาะปังจริงไม่จกตาแล้วก็ต้องบอกได้ว่าวันนี้น้องไปแสดงที่ระยองใช่ไหมครับแล้วก็พี่เชียร์คือ อ่าทุกคนต้องต้องบอกอย่างนี้ครับว่า ดาราศิลปินเนี่ย เขาจะเป็นคนที่ตรงเวลามากๆนะครับ เป็นคนที่ตรงเวลามากๆวันนี้เราสังเกตได้ว่าอุ๋งอิ๋งกับบอสโจเนี่ยขึ้นก่อนเวลาอีก แล้วพี่เชียร์คือลงตรงเวลาเป๊ะๆนะครับคือนี่แหละความเป็นศิลปินความมีความอ่าเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องเวลาสำคัญมากๆสำหรับ ศิลปินดาราอย่างพี่เชียร์ ฑิฆัมพรเนาะเพราะฉะนั้นแล้วการอย่างเขาไปเข้ากองละครต่างๆเนี่ยเขาก็จะเป๊ะนะครับทุกคนไม่งั้นเขาไม่เป็นนางเอกได้จนถึงทุกวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยนึกถึงอุ๋งอิ๋ง ว่าพี่เชียร์เนี่ยก็มีอะไรคล้ายๆน้องเนาะในเรื่องของการตรงเวลาในเรื่องของการอะไรต่างๆพี่เชียร์ก็เป็นคนน่ารักแล้วพูดฟังภาษาอีสานไม่ออกนะครับแม้บางคำที่แบบเล็กๆน้อยๆหรือว่าอะไรเนี่ยพี่เชียร์ก็แทบจะฟังไม่ออกเลยนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เชียร์เนาะที่ อ่าได้จ้างน้องแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรมีการ อ่าพี่เชียร์ดูเอ็นดูน้องมากเลยนะวันนี้นะครับมีเอ็นดูน้องและก็ยืน เป็นคนที่ยืนคนเดียวหนึ่งชั่วโมงนะครับซึ่งพ่อโจก็ขายของเก่งมาก อุ๋งอิงก็ขายของเก่งมากๆโอ้โหวันนี้ทำเอาทีมงานพี่เชียร์อึ้งกันไปเลยนะครับทุกคนอึ้งทึ่งกันไปเลยนะครับจาก ไม่กี่พันเนาะคนดูทะยานมาเรื่อยๆจน เจ็ดพัน แปดพัน จนไต่ขึ้นมา หนึ่งหมื่น ทุกคนไลฟ์ภายในไม่กี่นาทีอ่ะ เอฟ ซี แฟนคลับน้องอิงคือเคาะหัวใจให้เป็นล้านแล้วอะ อะไรมันจะขนาดนั้นครับทุกคนอะไรมันจะขนาดนั้น คนรักน้องมากขนาดนี้คนรักน้องทั้งประเทศขนาดนี้คือเราต้องบอกว่า แอปพลิเคชัน TikTok อ่ะ ผู้สูงวัยเขาไม่ค่อยเล่นกันนะครับ แต่ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องอ่ะเข้าไปดูกันแบบเรือนหมื่นขนาดนั้นแปลว่า โอ้โหไม่ใช่แค่ คนสวแล้วนะที่ดูน้องแปลว่าคนทั้งประเทศจริงๆต้องบอกว่าคนทั้งประเทศจริงๆนะครับ ความมหาชน บางคนบอกว่า รางวัลอุปโลก เคยมีนะเคยได้ยินคำนี้ รางวัลอุปโลกขึ้นมา อะไรคืออุปโลก <laughs> ให้มาดูเลยว่าเนี่ยอะไรคืออุปโลกขึ้นมาครับ อุปโลกเป็นหมื่นอุปโลกเป็นล้านขนาดนี้มันมันมันอุปโลกไม่ได้อันนี้คือของจริงนะครับต้องบอกว่าน้องคือของจริงแล้วก็ปังจริงนะครับทุกคนเนาะเราไม่รู้หรอกว่า กระแสของอุ๋งอิงน่ะ จะอยู่ได้นานขนาดไหนหรือน้องจะดังนานขนาดไหนเหมือนที่คนบอกว่าน้องมาถามว่าจะดังนานแค่ไหนแต่เรามองว่าน้องคือตำนานไปแล้ว นะครับ น้องคือตำนานอุ๋งอิงคือตำนานไปแล้วแล้วก็ เป็นราชินีลูกทุ่งหมอลำในอนาคตแน่นอนนะครับซึ่งชาเม่เขาพาดหัวให้อุ๋งอิงคือน่ารักมาก ชาเม่พาดหัวไว้ว่า หมอศิลปินหมอลำหญิงดาวรุ่งที่อายุน้อยที่สุดและกำลังโด่งดังมากที่สุดในตอนนี้กำลังจะมาไลฟ์ขายของกับ ชาเม่นี่ทุกคนคือแบรนด์ระดับประเทศเขาขึ้นขนาดนี้อ่ะโอ้โหสุดยอดมากๆนะครับดีใจ ดีใจแทนบอสโจดีใจแทนอุ๋งอิงนะครับวันนี้คุณพ่อก็ขายเก่งเหลือเกิน นะครับวันนี้สารภาพมาใครไป ซี เอฟ มาบ้างนะครับใครไป ซี เอฟ มาบ้างคือต้องบอกว่าแบรนด์ชาเม่เนี่ย อุ้มอิมก็ทานอยู่นะครับใช้ดีนะครับเป็นพวกคอลลาเจนหรือว่าอะไรต่างๆผลิตภัณฑ์เขาได้มาตรฐานนะครับของพี่เชียร์เนาะผลิตภัณฑ์ดาราเนี่ยได้มาตรฐานแน่นอนนะครับ ก็อือหือ ต้องบอกเลยแหละว่าวันนี้ปังจริงสำหรับพี่เชียร์ดีใจกับพี่เชียร์ที่ทำพรด้วยนะครับวันนี้พี่เชียร์ ยิ้มแก้มปริ นะครับทุกคนหลังจากคือการไลฟ์สดเราก็เราเคยไปดูพี่เชียร์นะ พี่เชียร์ก็ดูคนดูอยู่ประมาณหลักร้อยถึงหลักพันนะครับ ในการซื้อของครับทุกคนมันมันคนมันไม่ได้ดูทุกวันอยู่แล้วนะครับ คนไม่ได้ซื้อทุกวันอยู่แล้วนะครับ วันนี้อุ๋งอิ๋งมาสร้างปรากฏการณ์เนาะให้กับ วงการ ดารา วงการเซเลบริตี้ วงการเจ้าของแบรนด์ต่างๆนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเนาะปังมากๆนะครับ ดีใจนะที่วันนี้ ทุกคนเข้าไปอุดหนุนน้องแล้วก็ต้องบอกว่า บอสโจบอกว่าอย่าให้เสียหน้า นะวันนี้ก็คือไม่เสียหน้าแน่นอนวันนี้โอ้โห เอฟ ซี แฟนคลับ เยอะมากครับทุกคนคืออ่านคอมเมนต์ไม่ทันจริงๆอ่ะเราก็ไปคอมเมนต์ไม่ทันนะวันเนี้ย นะครับเราไปคอมเมนต์น้องไม่ทันเลยเพราะว่าคนแบบ แย่งกันคอมเมนต์แย่งกันส่งสติ๊กเกอร์ นอกเหนือจากการขายของแล้วอุ๋งอิงแบบยังได้สติ๊กเกอร์หรือว่าได้ โอ้โหสิ่งของเยอะแยะมากมายอ่ะ นะครับดีใจกับน้องด้วยจริงๆสำหรับวันนี้ นะครับนะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ใคร ซี เอฟ บ้างคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยแล้วก็สามทุ่ม นะครับอุ้มอิ่มก็จะมีจัดรายการนะครับวิทยุหนึ่งร้อยสาม เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามม่วนซื่นขึ้นหนึ่งร้อยสามนะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวจะแชร์ลงเพจอยู่นะครับเข้าไปดูเข้าไปขอเพลงกันได้ทุกคนขอเพลงก็คือทุกคนในกรุงเทพมหานครคือได้ฟังทุกคนนะครับ นะขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะ